สวัสดีค่ะ ช่องนิทานปกแดง Redbook Story วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ เราจะแยกเป็นคลิปสั้นๆตามลำดับ หนึ่งถึงเจ็ด นะคะ และถ้าหากว่าใครอยากจะชมคลิปเต็มก็เข้าไปชมได้ใน เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ในเพลย์ลิสต์สาระน่ารู้ในช่องนิทานปกแดงได้เลยนะคะ ที่รวบรวมสถานที่เจ็ดสถานที่ไว้ในคลิปเดียวค่ะ ไปค่ะ เราไปฟังลำดับที่สี่กันเลยค่ะ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ลำดับที่สี่ มาชูปิกชู ประเทศเปรู เชื่อว่าเพื่อนๆคงได้ยินมาชูปิกชูมาบ้างแล้วนะคะ มาชูปิกชูเชื่อกันว่าเป็นเมืองที่สาบสูญของชาวอินคา เป็นซากอารยธรรมโบราณของชาวอินคา ตั้งอยู่บนที่ราบสูงแอนดีสของประเทศเปรู